คือ อาทิตย์
อืม สมุดนอนเลย
นู่
โอ้ โว้
สูงเรา
สมุดนอนเลย
ยังเอาต่อ
เออ จะบาเชง โตติดเฮ้ยแม่วางปูเนย
ต้นอ่ะ
<laughs> ตะวันแดงติดเฮ้ยนี่ ลูกพี่ นี่นี่นี่ดื้อข่าวตาเอ้ยตะเกสิบสองล้อ
เราเล่
ฮะ
เราเล่
ตรอเล็ก
อืม
อือ ตรอเล็กประมาณ สิบสองล้าน
จำตัวนี้มือมา
เออเนาะ
คือกูเราเล่
เออคือตั้งพอแต่กินทักรู้มันอื่นเลยนี่แปลกๆว่ะเนาะ <laughs> มาเปิดโคกันยังไงต่อ ประมาณจะรู้เปิดโคกันแต่
อืม สนามแต่
มันโคกับบ้านนันไรนะเนี่ยนะ <laughs> โอ้ย
อะไรจนเนี่ยบ่
วุยบายพองนี่
นู่ปล่อยบายมันกี่โท
<laughs> เดนี่มันละมืออ่ะตอนไทยบอกนี่นี่พอตัดง่ายปุ๊บก็เริ่มระเบิดปะปะหน่อย ตัวที่ร้อยไงเนี่ยตัวที่อยู่เทรนที่ร้อย ไปที่เดิมอีกแล้ว รถแห่ ไม่รู้ทำถึงไหนแล้วตอนนี้อ้าววี
อืมเอ็งเนี่ยก็มึงไงเนี่ย
ได้ปูง ไอ้ซุ้มล้อข้างเอ้ยสองข้างหรือยัง
อืมบ้านเธอเลยบ่
น่าจะ เรื่อยเนาะไกลแล้วจะหลับตู้สันตานู่นนู่น เธอไหม
ทำไม
สันตะเวมันทันนี่นะ เอ๊ะหันมีเอ้ยมือตัวเอง
ก็
อืมเจ้าใครลือไว้ปงไว้มาตีกันเลยเป็ด
เป็นเลขเก้าก็ไว้ตัวนั้น
เออ
แต่เกิดรูปเกิดเรียง
โอ้แต่ก็รูปกันนี่เดี๋ยวก็รูปอ่าก็รูปไอ้โลโก้ตู้ ตะบูบริพันธ์เนี่ยนะ โน้ยแล้วก็ด่า ตุ้มตามกันเลยนะ
อืม
นู่นสนามนะ
เนี่ยยายหนองเขือเนยแต่
เออ เลยตี
ทางดอกสมองดอกสมองตู้ในเตี้ยมั้ย
อะไร
โมนมเครือต้องดอกสมองตู้เตี้ยหน่อย
อะไร
โจยายเนียมบานยายเนียมตัวนี้มากลวง
ตอนนี้มาล่วง บ้านหนองปรือ บ้านปรือ หนองปรือ โอ้
รถกระโดดเชฟ
อ๋อเชฟมุยเนี่ยเธอ
โอ้ยโอ้ย
เออนี่มือรถนู่นไงเนี่ย
รถนะ
อารถจอดตรงข้างถนนด้วย
เออเบอร์ไปดะไปรู้เออมือไง
มาทาง เมียนพวกนี้นี่
นี่
เอาห้าสิบห้าสิบเนาะ มันหนักตี
จำบอนบ้านเลย ถ้าไปจอดตรา
จะมึงจำวันอ่ะ
บ้านนี่
อย่ามันจำวันทำมินมินาสุบตูหน่อย มุกสรอไปมุกสรออ่ะ
ไปเลยลำดวนตัวตี
เลิงเมืองติด
เออ
เอา เหลือกันไปก่อนพี่น้อง